คือกลางคืนมองไม่เห็นมันชนนะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นครับ
ชนชนกลางเลยเนี่ย
ถ้ามา
ก็มีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองมาร้องเรียนนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเส้นทางถนนเส้นนี้นะครับ เนี่ยตรงไปเป็นเส้นถนนสายสามสิบหกนะฮะ เส้นสามสิบหกนี่คือเส้นสามสิบหกแล้วเลี้ยวขวาไปเส้นสามหกสี่นะครับ จะสังเกตนะมีมีเลนขวาเนี่ยยูเทิร์นนะฮะเลนขวาสุด แล้วอีกสองเลนคือเลน เลนรองลงมา คือมีเลนหนึ่งสองสามสี่ห้าเลนสามสี่เนี่ยเป็นเลนที่เลี้ยวขวาเลนห้าเนี่ย เป็นเลนที่ยูเทิร์นแต่ปรากฏว่าเลนสามเนี่ย เวลากลางคืนเนี่ย อพอคนขับรถเร็วๆมามันจะชนเกาะกลางถนนพอดีนะฮะ มันจะชนเกาะกลางถนนพอดีนะฮะสังเกตนะเมื่อกี้ผมอธิบายไปแล้วนะฮะว่าเลนหนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะเลนขวาสุดนะครับเลี้ยวขวาไปเส้นสามหกสี่เนี่ย เลนขวาสุดจะเป็นยูเทิร์นแล้วก็เลนสามเลนสี่เนี่ยจะเป็นเลี้ยวขวา แล้วมีไฟแดง ไฟเขียวไฟเหลืองเนี่ยอยู่ด้านในนะครับ แล้วมีป้ายสีเหลืองเนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วมีเกาะกลางถนนซึ่ง ซึ่งดูแล้วมันอันตรายนะฮะเพราะว่าเวลาคนขับถนนขับรถมาเร็วๆเนี่ยมันชนเลยนะครับตรงนี้ ก็เรียนไปยัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วก็อธิบดีกรมทางหลวงนะฮะ ปรับปรุงแก้ไขนิดนึงนะครับ ปรับปรุงแก้ไขนิดนึงนะฮะมันอันตราย แล้วก็ต้องเปิดไฟส่องสว่างฮะเพราะว่าถ้าคนขับมาเร็วๆมันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็น อ่านี่ตรงนี้เห็นไหมระวังรถนี่ตรงนี้อ่าตรงนี้เห็นไหมมันมองไม่เห็นนะครับ นะฮะมันมองไม่เห็นเวลาขับมาเร็วๆไฟฟ้าส่องสว่างซ้ายขวาไม่ชัดเจนก็จะมองไม่เห็นก็จะอันตรายนะครับก็ฝากฝากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกับอธิบดีกรมทางหลวงชนบทปรับปรุงแก้ไขนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ